บอกกูมั่งดิ
กล้องยังไม่พร้อม
กูสัตว์ขึ้นได้
เอา
สามสี่
มีกองอ่ะกองป่ะ
อ้าว
เปล่าพูดไปงั้นเลย
เอามามาสามสี่
ไม่เคยเป็นอะไรอย่างนี้ อย่างที่มีแต่เธอในใจ อยากคุยคุยกับเธอกว่าใคร อยากใกล้เธอให้นานเท่านาน เกิดความดีใจเมื่อเห็นเธอยิ้มให้กัน และในบางวันก็ซึมเมื่อเธอไม่มา คิดเอาไว้ว่าใช่
ว่าใช่
ต้องใช่แน่ๆมันเป็นอะไรที่มันยาก
พูดยาก
ให้เธอแก้
ไอ้จ้า
ก็รู้ว่าชอบแต่ใจมันพูดไม่ได้แต่ถ้าเธอช่วยมันก็ง่ายอะไรก็คงไม่ยากเออ
ให้กูหยุดยาก คิดเอาไว้ว่าใช่ก็ใช่ต้องใช่แน่ๆพูดยาก
ใช่ ต้องใช่แน่ๆมันเป็นอะไรที่มันยาก ต้องให้เธอแก้
รู้ก็รู้ว่าชอบแต่ใจมันพูดไม่ได้
ไม่ได้ แต่ถ้าเธอช่วยมันก็ง่ายอะไรก็คงไม่ยาก
อยากรู้ว่าเธอจะคิด
คิด
ปวดหนัก
ยังไง
อย่างไร
อยากให้ใจเรานั้นตรงกัน
อยากให้ใจเรานั้นตรงกัน
จะให้เหลือเนี่ย
บ่อยครั้งที่ฉันแอบคิดแอบฝัน อยากให้เธอใจให้มา ไม่เคยมองใคร ไม่คิดว่าใครดีกว่า ให้มองบนฟ้าก็มีหน้าเธอบนนั้นส่งยิ้มสื่อความหมายหวังให้เธอรู้ความในใจ เธอรู้อยู่บ้างไหม ว่าอยากเจอเธอทุกวัน ขอเพียงเท่านี้รู้สึกดีที่มีให้กัน ให้เธอรับไปจากฉัน ให้เธอรู้ไว้ว่าฉันคิดถึงเธอ จะมีให้เธอเท่านั้น ให้เธอรู้ไว้ว่าฉันคิดถึงเธอ
อ่าจบจบ
ยอดอะ